อันนี้แต่งตัวมาหาเห็ดนะพี่น้อง ต้องคอยระมัดระวังต้องใส่เสื้อผ้ามิดชิด เพราะว่าในป่านี่มีเห็บนะคะ ถ้ากัดบางคนก็แพ้ป่วยไข้ได้นะคะ อันนี้มาหาเห็ดนะคะเศร้าแงบแงบด้วยค่อยเมื่อยย่างออกกำลังกายพร้อม อันนี้เห็ดไตเบียเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดไตเบียพี่น้อง ดอกงามงาม บ่มีหนอนกินเลย นี่เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง นี่เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง มื้อนี้ได้เห็ดเด้อพี่น้องมึง เห็ดเผิ้งดีพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานฝรั่งเศสเด้อพี่น้อง เนี่ย Viens ici.
Je coupe.
Oui. เห็ดเผิ้งไงพี่น้อง นี่ฝรั่งเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ป่าเห็ดเด้อพี่น้องอะ มื้อนี้เห็ดออก แต่ยังบ่ทันหลาย พ้อละดอกหนึ่งอะ ดอกหนึ่งอะ ดอกหนึ่ง Vite, vite, chérie. กุบเหรอ นี่ดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง อันนี้ดอกน้อย โอเค มีไม่ใส่ พี่น้อง โอเค ได้เห็ดแล้วค่ะ ได้เห็ดแล้ว นี่พี่น้อง เห็ดไหมคะ ดอกบักใหญ่บักโต นี่นี่นี่ อันเห็ดเผิ้งเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เอากูปะไม่ใช่ดี ฝรั่งเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง คักขนาดนี้ ทำความสะอาดไปพร้อม พุ่นน่ะ อันนี้เห็ดไตเบื่อเด้อพี่น้อง เขาบ่กินเด้อนี่ เนี่ย สีงามงาม บ่มีแมงเจาะคือเก่า ได้อีกแล้วพี่น้อง นี่ กำลังออกกระเปาะแตะแปะ เอาหล่นอีกต่างหากเนาะ นี่แหละค่ะเห็ดเผิ้งหวานนะคะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยบัดนี้ พุ้นละ โอ้ย จุใจเลย โอ้ ถูกใจค่ะ ถูกใจ เห็ดมื้อนี้มันๆ นะพี่น้อง เป็นซ่า อุบัติเหตุตัด นี่พี่น้อง โอ้ย
Bah oui, tiens, devant moi maintenant les feuilles.
อุ้ย เห็ดบานรุ่นเจ้าของนี่พี่น้องนี่ รุ่นนี้จะไปตาก อันนี้คือสภาพป่าที่ไปหาเห็ดนะคะ อุดมสมบูรณ์ เข้าไปนั่นเย็นเลยนะพี่น้อง อากาศดี เห็ดก็ออกห่างๆแน่ ฝากพี่ฝากน้องที่รับชมนะคะ ช่วยกดติดตามช่อง Khun mae thongma paplern ด้วยนะคะ จะมีหลายอย่างให้พี่น้องได้ชมได้เพลินกันนะคะ สมกับชื่อช่องว่า Khun mae thongma paplern นะคะ มีหลากหลาย มีสัมมปิวิดีโอเด้อพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหนุ่ม อากุบของเสียดี พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดงามงาม
Ouais.
นี่ดอกงามๆพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งอีกพี่น้อง ถัดมาอีกนะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ออกห่างๆค่ะ เห็ดงวดนี่ เห็ดหน้าแล้ง พ้อแล้วพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้เห็ดธรรมชาตินะ ได้หลายเติบค่ะ ได้กะต่าหนึ่ง อันนี้ดอกตูมนะคะ แยกไว้ อันนี้ดอกบานเพอเวอร์เพเว ดอกพี่น้องนี่ คือผู้อันเก็บอันนี้ นี่แหละค่ะ หาเห็ดเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนแรกของเห็ดออก ค่ะ วิดีโอนี้ยายทองมากับลาพี่ลาน้องไปด้วยเห็ดเผิ้งหวานของฝรั่งเศสนะคะ อันนี้คือดอกตูมนะคะ ได้หลาย ได้กะละมังหนึ่งนะคะ มาฮอดบ้านมาแยกออกแล้ว อันบานเพอเวอร์เพเว คือเจ้าของคนเก็บนี่ค่ะ ก็ได้ครึ่งกะต่านะคะ อันนี้จะไปตากแห้งนะคะ อันดอกบานนี่นะคะ ดอกตูมนี่ก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดกินนะคะ ขอให้ทุกท่าน ทุกท่านที่รับชมมีแต่ความสุขนะคะ สมหวัง ไปหาเห็ดก็ได้เห็ดคือจั่งยายทองมาเด้อจ้า ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Khun mae thongma paplern ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ